สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เรามารู้จัก ฟันรองแบบอ่อน ฟันรองแบบแข็งครับเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าอ่อนนะครับเป็นแบบไหน ถ้าแข็งเป็นแบบไหนนะครับ เรามาเลือกใช้ฟันรองกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เรามีตัวอย่างฟันอ่อนนะครับ ฟันอ่อนคือนะครับ ที่เป็นฟันหวีแบบนี้นะครับถ้าฟันอ่อนนะครับ นะครับเพื่อนๆนะเรามาขยับดูนะครับ เรามาขยับดูเวลาเราเลือกซื้อนะครับ เราขยับดูแบบนี้นะครับเรากดแบบนี้นะครับ กดแบบนี้ว่าอ่อนไหมแข็งไหมนะครับ ถ้าอ่อนในมือถือว่า เป็นฟันอ่อนนะครับ อ่าแล้วก็ เราเราดู ฟันในด้วยนะครับอ่าเราขยับดูฟันใน คือเราบีบเข้าหากันแบบนี้นะครับ ถ้าบีบเข้าแบบง่ายนะคือว่าเป็นฟันอ่อนนะครับ ถ้าฟันอ่อนนะครับเป็น อ่า ขึ้นทรงนะครับ จะไม่ดีเท่าที่ควรเท่า ฟันแข็งนะครับนะเพื่อนนะ นี่คือฟันอ่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูฟันฟันแข็งนะครับ ทีนี้เรามาดูฟันแข็งกันนะ ฟันแข็งนะครับ ถ้าฟันแข็งนะครับเรามาขยับดูตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่ เขาจะตึงในมือนะครับจะตึงในมือนะครับ แล้วเราก็มาขยับดู ฟันในนะครับ ขยับดูนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องตึงในมือนะครับจะไม่ ไม่อ่อนนะครับ ขยับดู ถ้าอ่อนกับแข็งนะครับ เราเลือก เฉพาะที่ฟันแข็งนะครับเรามาตัดผมได้สวยงามขึ้นทรงได้ง่ายครับ เวลาขึ้นทรงนะครับ ถ้าฟันอ่อนนะครับเขาจะ เขาเขาจะเรียกว่าเขาจะขยับตัวนะครับขยับตัวเขาจะไม่ ตั้งตรงนะครับเขาจะขยับไปตามเส้นผมนะครับแต่ถ้าฟันแข็ง เขาจะ อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับตัดง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆนะ เราต้องเลือกฟันที่แข็งนะครับในการ มาขึ้นตัดขึ้นทรงนะครับนะครับเพื่อนๆนะตรงนี้ ถ้าฟันอ่อน เราไม่ควร ใช้นะครับ นะครับ ในร้านผมจะใช้แบบนี้และการเลือกการสังเกตผมจะสังเกตแบบนี้ฟันแข็งจะขึ้นทรงได้ดีกว่านะครับเพื่อนนะ เลือกเลือกเลือกแบบนั้นนะครับเพื่อนนะ คลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้นะครับคลิปหลังผมจะแนะนำว่า ให้เลือกซื้อ ปัตเตอร์เลียนแบบไหนที่ใช้ รองฟันได้ทั่วไปนะครับ รองฟันแบบไหนที่ใช้ได้กับทุกปัตเตอร์เลียนนะครับคลิปหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ